วิธีการประกอบเครื่องเป่าลม อี บี หกห้าศูนย์ นะคะ น้องนะคะเป็นเครื่องเป่าลมใบไม้ เป่าไฟป่าหรือเป่าลมอะไรต่างๆนะคะ น้องสามารถเป่าได้เลยค่ะ เพราะว่าตัวน้องนะคะมีกำลังแรงม้าถึง หก แรงม้าด้วยกันเลยนะคะ และก็เป็นเครื่อง สอง จังหวะค่ะ แรงๆ สีจี๊ดๆแบบนี้เลยค่ะ อุปกรณ์ของน้องนะคะ จะมีนี่ค่ะ กระบอกเป่าลม สี่ กระบอกด้วยกันเลยนะคะ หน้าตาของน้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยจ้ะ อันนี้นะคะ ที่เห็นเป็นแง่งขิงอย่างนี้นะคะ ก็คือจะเป็นที่ใส่คันเร่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาประกอบให้ลูกค้าดูกันนะจ๊ะ นี่ค่ะ มีแกลลอนผสมน้ำมัน แล้วก็มีอุปกรณ์ในการประกอบนะคะ จะมีตัวแหวนไปให้นะคะ ลูกค้า เพื่อที่จะรัดกระบอกเป่าลมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบเครื่องเป่าลม อี บี หกห้าศูนย์ กันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ น้องนะคะจะมีท่อใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ เรานำท่อใหญ่ที่เป็นย่นๆแบบนี้นะคะ มาประกอบใส่ตรงข้อต่อนี้เลยจ้ะ แล้วก็เราจะใส่แหวนไปก่อนนะคะลูกค้า หลังจากนั้นนะคะ เราจะใช้ไขควงไขแหวนค่ะ ให้ล็อกตัวกระบอกเป่าลมให้อยู่นะคะ เพราะว่าน้องเครื่องตัวนี้นะคะ มีกำลังลมที่แรงมากกันเลยทีเดียวนะจ๊ะล็อกให้แน่นๆเลยนะคะ หลังจากที่ล็อกแน่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะใช้กระบอกตัวนี้ค่ะ ที่มีความเงี่ยงขิงนะคะ ต่อเลยจ้ะ เราจะใส่ตัวแหวนไปก่อนนะคะลูกค้า เพราะว่าตรงนี้นะคะ ต้องอยู่ข้างในกระบอกอย่างนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราให้แอดมินต่อให้ดูเลยจ้ะ นี่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ดึงตัวแหวนลงมาแล้วใช้ไขควงหมุนตัวแหวนให้แน่นเลยจ้ะเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาใส่มือคันเร่งค่ะ นี่นะคะลูกค้า มือคันเร่งนะจ๊ะ ตรงด้ามนะคะ มันจะมีเป็นอย่างนี้เลยค่ะ ไอ้กล้องโฟกัสนะคะ และนี่นะคะก็คือน็อตคันเร่งนะคะ เราจะต้องนำตัวน็อตนะคะ มาใส่ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำตัวคันเร่งนะคะ ยึดไปกับแกนด้านในนะคะเดี๋ยวเราจะไปกันช้าๆหน่อยนะคะ นี่นะคะ เราจะต้องใส่ให้ถูกด้านนะคะ ลูกค้า เพราะว่าตัวสวิตช์ต้องอยู่ด้านบนตลอดนะจ๊ะ ใช้งานที่ง่ายๆเลยค่ะ นี่นะคะ หลังจากที่เราใส่น็อตไปแล้วเราก็จะไข นี่นะคะ ขันให้แน่นเลยจ้ะ จะได้ง่ายต่อการใช้งานนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำตัวกระบอกตัวนี้นะจ๊ะ ที่เล็กๆ วิธีการใส่ลูกค้าใส่ให้ตรงล็อกตรงนี้นะคะ แล้วก็
ตอบแบบนึง
เดี๋ยวอันนี้แอดมินจะต้องปรับลงนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะใส่ตัวน้องไม่ได้ค่ะ สามารถปรับลงได้อย่างนี้นะคะ ตามความถนัดของลูกค้าเลยจ้ะ นี่นะคะ วิธีการใส่น้องนะคะ ใส่น้องให้ตรงร่องนะคะ แล้วก็หมุนค่ะ ให้ลงล็อกนี่ค่ะ เรียบร้อยจ้ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะนำกระบอกนะคะ ที่มีเหมือนปากเป็ดเลยจ้ะ สภาพน้องอาจจะเขอะๆหน่อยนะคะ เพราะว่าอันนี้ใช้งานจริงค่ะ ใส่เหมือนกันเลยค่ะ แล้วก็หมุนค่ะ เรียบร้อยค่ะ นี่นะคะ ประกอบเรียบร้อย ประกอบให้แน่นหนานะคะลูกค้า เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวิธีการประกอบเครื่องเป่าลม อี บี หกห้าศูนย์ ตัวนี้นะคะ เป่าใบไม้ เป่าไฟป่า หรือเป่าลมอะไรต่างๆนะคะ น้องตัวนี้เอาอยู่ค่ะ สำหรับลูกค้าที่ถูกใจนะคะ สามารถกดสั่งซื้อได้เลยค่ะ หากชอบฝากกดไลค์ กดใจ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ